สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยคุณครูจันทร์เพ็ญ หาญชนะค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ นั่นก็คือเรื่องการนับทีละ2ค่ะ วิธีที่1นะคะ นั่นก็คือคิดโดยการบวกด้วย2ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นั่นก็คือกำหนดมาให้คือ 2 4 6 และหาอีก3ตัวถัดไปค่ะ มาดูวิธีคิดกันเลยนะคะ ตัวเลขแรกค่ะ เขากำหนดมาให้นั่นก็คือเลข2นั่นเองค่ะ ตัวเลขถัดไปค่ะ คิดได้จาก2ค่ะ 2จากตัวแรกนะคะ บวกด้วย2เท่ากับ4ค่ะ ตัวเลขถัดไปค่ะ4ค่ะ บวก2เท่ากับ6ค่ะ นี่คือ3ตัวแรกที่เรากำหนดมานะคะ เรามาดูตัวเลขที่เราต้องการค่ะ นั่นก็คือได้มาจาก6บวก2เท่ากับ8ค่ะ ตัวเลขถัดไปนะคะ นั่นก็คือ8บวก2เท่ากับ10ค่ะ ตัวเลขสุดท้ายแล้วค่ะ ได้มาจาก10ค่ะ บวก2เท่ากับ12ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะได้คำตอบตัวเลขถัดไปดังนี้ค่ะ จากตัวเลขที่กำหนดให้ 2 4 6 ตัวเลขถัดไปนั่นก็คือ8ค่ะ 10 แล้วก็12นั่นเองค่ะ มาดูวิธีที่2กันนะคะ วิธีที่2ก็คือ คิดโดยการวาดภาพค่ะ มาดูคำสั่งนะคะ สั่งนะคะให้นักเรียนวงรอบภาพแสดงการนับทีละ2และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ มาดูตัวอย่างที่1ค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ มีรูปแก้วน้ำค่ะ เรามานับแก้วน้ำกันเลยดีกว่านะคะ เราจะวงรอบรูปภาพทีละ2แล้วนับไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 ดังนั้นเราจะมีแก้วน้ำอยู่ 20 ใบค่ะ ดูตัวอย่างข้อที่2นะคะ ข้อที่2เป็นรูปกระเป๋าค่ะ เราจะมานับพร้อมกันนะคะ นับทีละ2นะคะ เริ่มค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 แสดงว่าข้อ 2 มีกระเป๋าอยู่ 46 ใบค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ มีรูปตุ๊กตาหมีค่ะ เราจะมานับทีละ 2 พร้อมกันเลยค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 แสดงว่ามีตุ๊กตาหมีอยู่ 28 ตัวค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกทักษะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ